สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับฟ้านะคะ Miss SKY ค่ะ วันนี้ฟ้าจะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอาง 7-Eleven Total Look เป็น Total Look อันนี้เลยนะคะ ตัวที่ฟ้าชอบมากที่สุดในการแต่งหน้าครั้งนี้นะคะ คือแป้งตัวนี้เลย แป้งของ Stardust Powder นะคะ ราคา 129 บาท คือเนื้อเขาอะ ดีมากแล้วดูแพคเกจจิ้งเห็นปะมันจะแบบน่ารักกุกกิ๊กกุกกิ๊กกุกกิ๊กอย่างนี้ คือควรมีนะคะ อันนี้แนะนำที่สุดเลยหลังจากใช้มาแบบแต่งหน้ามาทั้งอันเนี้ย อันเนี้ยชอบที่สุดในคลิปนี้เลยจ้า ที่ประทับใจอีกอันนึงค่ะ เป็นตัว Thick Eyelash นะคะของตัว Sis to Sis ค่ะ อันนี้ก็คือแบบมันไม่ smudge เลย แล้วก็ไม่แพนด้าระหว่างวันค่ะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูวิดีโอกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปดูวิดีโอกันขอไลค์ให้ฟ้าคนละไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องฟ้าด้วยนะคะ เพื่อจะได้ติดตามกันในวิดีโอหน้านะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคค่ะ ตัดมาที่หน้าสดนะ หน้าก็จะเป็นรอยประมาณนี้นิดนึง เดี๋ยววันนี้ขอไปเร็วหน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวฟ้าต้องออกไปทำงาน วันนี้ครีม มอยเจอไรเซอร์เซรั่มที่จะใช้นะคะ เป็นของแม่โอ ไข่มุกดำที่ดีที่สุดในโลก ปรับสีผิวให้ขาวกระจ่างใสค่ะ กระชับรูขุมขน คืนความอ่อนเยาว์และชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ อันนี้เนื้อครีมก็จะเป็นประมาณนี้นะ เหลวๆ ทาเลย ตัวนี้ขนาดซองราคา 45 บาทนะคะ อันนี้ฟ้าได้มาจาก Eve and Boy ค่ะ ไม่รู้เซเว่นมีไหม น่าจะมีแหละมั้ง ขออีฟใช้อันนึงมาจาก Eve and Boy พอดีไปเดินเจอมาก็เลยซื้อมาค่ะอันนี้ ต่อมานะคะ ขออนุญาตใช้เรดาโป อันนี้หน้ามีรอยเขียวนะคะ พอดีไปฉีด skin booster มาของพฤกษา ดีมากเลยฉีดแล้วแบบหน้ามันจะอิ่มน้ำ เดี๋ยววันนี้จะใช้ตัว Cushion Ultra Matte SPF 50 นะคะ ของโซลา ตัวนี้แบบซองค่ะ 49 บาท หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ ใช้คู่กับฟองน้ำไข่ของเซเว่นค่ะ ราคาฟองน้ำไข่อยู่ที่ 15 บาทนะ มันแข็งมากเลยค่ะ แล้วก็เอาน้ำฉีดลงไป เขาไม่ค่อยซึมน้ำนะเนี่ย น้ำแบบไม่เข้าไปเลยอะ มันหยดติ่ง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  นี่โบกเข้าไปประมาณนี้ แล้วเอาฟองน้ำแทบแทบแทบ คือฟองน้ำแข็งมาก เหมือนมีอะไรมาชกหน้า จริงๆรองพื้นน่ะ น่าจะเกลี่ยง่ายนะ แต่น่าจะเป็นเพราะฟองน้ำมันเลยแบบ มันดูไม่ค่อยเข้าไปกับผิว finish ผิวก็จะงานประมาณนี้นะคะ สีดีเลย แต่ว่ารอยเขียวก็ยังอยู่นิดหน่อยนะคะ ไปนะคะ จะใช้ของนามิค่ะ So Girl อันนี้ราคา 49 บาทนะคะ เป็น Full Cover Concealer Natural Beige ค่ะ อันนี้ขอรอยเขียวหน่อย ฟองน้ำคนเดิม ที่เขาไม่ค่อยรักกับเราเท่าไหร่ ตีกัน น้องเขาจะออกมาได้อีกเยอะไหม ก็ยังออกมาได้อยู่นะ ขอรอยเขียวอีกหน่อย อ๋อ นึกออกแล้ว ตัว Skin Booster อ่ะ มันเป็น สเต็มเซลล์ที่มาจากพืชค่ะ ฉีดแล้วหน้าก็จะฟูอิ่มน้ำค่ะ ใครไม่ชอบทาครีมคือฟ้าไม่ค่อยทาครีมเลย ฟ้าก็จะชอบฉีด skin มากกว่า แล้วก็ไม่ค่อยลงทุนอะไรขนาดนั้นกับพวกสกินแคร์ แล้วข้อสำคัญคือมันแต่งหน้าแล้วติดทน ต่อไปเดี๋ยวจะเฉดหน้าด้วยตัว Fit Me นะคะ สี 228 Soft Tan ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่น่าจะ 49 บาทนะคะ ใช้แทน bronzer นะคะ สีไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวอาจจะเอาตัวอื่นมาทำเป็น shading แต่ไม่ได้ไงมาถึงจุดนี้แล้วมันก็ต้องเอาให้ได้นะ พยายามสุดๆ ประมาณนี้แล้วกัน เลิกกันกับฟองน้ำวันนี้เราเลิกกันไม่ work ปัดแก้มตัว AR ค่ะ Cutie Macaron Set นะคะ อันนี้มี 3 สีค่ะ ตกแต่งใบหน้า 3 ชั้น เนื้อเนียนเม็ดสีแน่นเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกราคา 139 บาทนะคะ อันนี้ข้างในจะมี 3 สี นี่ แล้วก็มีกระจกให้ด้วย อันบนสุดจะเป็นเนื้อฝุ่นนะคะ สีประมาณนี้ แล้วก็ชั้นที่2 เป็นสีชมพูตุยๆ เป็นเนื้อครีมค่ะ ชิ้นที่3ก็เป็นเนื้อครีม เดี๋ยวฟ้าจะปัดแก้มเป็นจริงมันไว้ทาตานะ ขออนุญาตเอามาปัดแก้ม เพราะว่าน่าจะสวย คิดเองว่าเขาน่าจะเข้ากัน ปัดมาข้างใต้ตาตรงนี้เลยนะคะ มันจะได้ดูแบบเกาหลีเกาหลี อ่ะ อีกนิดนึงโดนต่อยแล้วจ้ะ อ่ะ โอเค ต่อไปเรามาลงแป้งกัน แป้งวันนี้ซื้อมาเพราะมันน่ารักมากค่ะ ตัว Stardust Powder ค่ะ แป้งผสมรองพื้นสูตรคอลลาเจน ช่วยให้ใบหน้าแลดูอวบอิ่ม ฉ่ำ กระจ่างใส พร้อมวิตามิน E เนียนนุ่มชุ่มชื่น คุมความมันใน T-zone นะคะ ราคา 129 บาท เดี๋ยวเรามาดู packaging กัน นี่ packaging น่ารักเปล่า เป็นแบบวิ้งวิ้งอย่างเงี้ย ดูดิ ดูดิ เนี่ยเขาน่ารักมากเลย ส่วนเนื้อแป้งข้างในนะคะ เป็นสีนี้ สีเนื้อ จะดำไหมเนี่ย ให้พับมาด้วยนะจ๊ะ แต่ขออนุญาตไม่ใช้พับนะ ขอใช้แปรงค่ะ นี่นะ แล้วก็เคาะเคาะหน่อย โอ้ มันฟุ้ง มันฟุ้งมากเลย เห็นไหมอะ แล้ว คือเขาฟุ้งมากเลยอะ อันนี้คือมันตกเต็มโต๊ะไปหมดเลย เอ้า เนียนนะ ทำเป็นเล่น สีได้ทุกอย่างดี แป้งดีอะ ชอบอะ ทาอยู่ เป็นคนชอบปัดแป้ง ไม่ชอบให้หน้ามัน คิ้ววันนี้ค่ะ คิ้วซื้อมา2ตัวนะ เป็น U Star ตัวนี้ 129 บาท คิ้วปัง ดั้งโด่ง ปิดหมิ่น ลบผมบาง กับตัวนี้นะคะ เป็นเขียนคิ้วอีกข้างหนึ่งเป็นอายไลเนอร์ของ Browit นะคะ 139 บาท สี Coffee 02 เดี๋ยวลองตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ 129 บาท แต่ว่าราคาตรงนี้เขียน 260 นะ แต่ว่าซื้อมา 129 อ่ะ ซื้อที่เซเว่น อาจจะหายากหน่อยนะ แบบ <laughs> มันอาจจะไม่ได้มีทุกเซเว่นนะ ไปมาหลายเซเว่นมากเลยกว่าจะได้แบบของครบขนาดนี้ ข้างในนะคะ packaging ก็จะเป็น3สีมีกระจกด้วย นี่ สีประมาณนี้เลย เอาสีกลางแล้วกันเนาะ โอ้ยมันเนี่ย อันนี้มันแข็งอะ สีก็แบบติดแดงนิดนึง อ่ะ ไปต่อกล้องดับอ่ะ มัน overheat เมื่อกี้ที่ทำไปเพิ่มนะคะ ก็คือใช้ตัวคิ้วตัวเนี้ยค่ะ ของตัว Duo Brow and Eyeliner สี Just Coffee เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ที่เป็นพู่กันเนี่ยค่ะ วาดเพิ่มนะคะ ตรงหาง เพราะว่ามันตรงหาง พอดีฟ้าเป็นคนไม่มีคิ้ว แล้วก็ถ้าเป็นผงๆอ่ะ มันเอาไม่ค่อยอยู่อะค่ะ ต้องใช้เป็นพวกพู่กัน แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ฝั่งนี้สีดำ ก็กรีดง่ายนะ ไม่ยากอะไร แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบลื่นลื่นขนาดนั้นนะคะ ตัวพู่กันก็โอเคค่ะ แล้วก็ฟ้าก็ปัดคิ้ว ขอโกงหน่อยนะ เป็นแบบว่า Give me brow เพราะว่ามันหาไม่ได้ <laughs> ในเซเว่นที่ปัดคิ้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะ เดี๋ยวจะทาตากันที่ palette นี้นะคะ 159 บาทของ U Star ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งปัดแก้มแล้วก็ตัว อายแชโดว์นะคะ Packaging น่ารักค่ะ อันนี้ก็คือกระทัดรัดมากเลย มีกระจกให้ด้วย ข้างบนเป็นตัวอายแชโดว์ค่ะ ส่วนข้างล่างเป็นปัดแก้ม บีบนิด แล้วเดี๋ยววันนี้ฟ้าจะ กลับบ้านมาฟ้าจะให้ดูอีกทีนึงนะว่าหน้ามันยังอยู่ระดับไหนค่ะ ตาค่ะ เดี๋ยววันนี้เอา palette นี้ละกันเนาะ เดี๋ยวหรือเอาตัวนี้ดีอะ เอาตัวไหนดี เอาผสมกันละกัน อ่ะ เดี๋ยวแอบใช้สีตัว glitter ของตัวนี้ละกัน เพราะมันส้มๆ น่าจะเข้ากับตาฟ้ามากกว่า สีแรกที่จะใช้นะคะ เดี๋ยวใช้สีครีมก่อนเลย ทั่วเปลือกตา ไปแล้วไปทำงานวันใหม่ มันเป็นสี ครีมๆนะคะ ทาลงไป น้ำตาลนะคะ สีนี้ รีบรีบ รีบอย่างนี้มักจะไม่สวยนะ ตัว AR เนี่ยค่ะ สีตัวแรกสุดเลย สีนี้เอามา เพิ่มตรงหางตา ความสวยอยู่ไม่ไกล ความสวยอยู่ไม่ไกล แต่ที่ไกลเนี่ย บ้านที่จะไปที่ทำงานเนี่ยไกล แต่ความสวยไม่ไกลละ โอเค ใต้ตาค่ะ ใต้ตาขอหมดเลยนะ ขอ แล้วก็ทำให้เขาฟุ้งๆ ตัวนี้เลย ตัว Baby Bright Inliner กับ Eye Lighter นะคะ ราคา 99 บาท 402 ค่ะ สีบราวน์ คือตัวนี้ที่จะให้ใช้เพราะว่ามันมีฝั่งนึงเป็น glitter นี่อย่างนี้ ทาที่หัวตาสวยมาก คิดเองว่าสวยมาก เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปัดมาสคาร่านะคะ ใช้ของ Sis to Sis ค่ะ ราคา 49 บาทนะ สี Jet Black นี่ อันนี้คือปัดไปแล้วนะ เมื่อกี้ตอนวิดีโอดับแต่เดี๋ยวปัดเพิ่ม นี่นะคะ applicator มันก็จะเป็นโค้งๆอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไว้หน้ากันซะหน่อย จะใช้แป้งของ โจวีน่านะคะ ตัว J14 แล้วก็ใช้ตัวเดิมเลยค่ะ อันนี้ของ U-Star นะคะ ใช้สีอ่อนสุดนะคะ เป็นสีนี้ ปากค่ะ สีอ่อนสุดนะคะ นี่เห็นไหม แล้วจมูกเราก็จะดูแบบ มีดั้งขึ้นมาจ้า สุดท้ายแล้ว เราจะทาลิปสติกกันค่ะ ลิปสติกวันนี้ที่จะใช้นะคะ เป็นตัว นามิโซชิกนะคะ สีคาราเมลพิงค์ค่ะ ราคา 39 บาทนะคะ อันนี้ โอเค แต่ว่าสีที่ออกมาไม่ค่อยเป็นสีที่ฟ้าอยากได้เท่าไหร่ เดี๋ยวฟ้าจะเปลี่ยนสีปากนะคะ ด้วยการใช้ตัวนี้ค่ะ อะไร Fresh Up ของ U-Star นะคะ กับตัว Q Macaron Set ค่ะ Q Macaron Set เดี๋ยวฟ้าจะใช้ตัวสีล่างสุดนะคะ สีส้มอีก ทาเข้าไปที่ inner ของปาก สีน้ำตาลนะคะ ของตัว U-Star ค่ะ มาทาตรงข้างในอีก ทำเป็นความ ombre ค่ะ ลองใช้ ตัว U-Star ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวไฮไลท์เป็น bronzer ข้างๆหน้านิดนึงค่ะ ใช้ สีอ่อนสุดนะคะ ไม่รู้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอลองปล่อยผมสิ ค่ะ อันนี้ก็เป็น finish look นะคะ เดี๋ยวฟ้าต้องไปทำงานแล้ว ตอนนี้เวลาเที่ยง 13 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้ากลับบ้านมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ตอนนี้เที่ยง 57 แล้วนะคะ นี่ถึงที่ทำงานแล้วให้ดูกันก่อนสักประมาณ 1 ชั่วโมงผ่านไป ก็ยังอยู่ดีคือแป้งอะแป้งโอเคมากเลย คือเนียนมากเลย แต่มันเสียอย่างเดียวที่แบบน้องเขาฟุ้งมากเลยเมื่อกี้ ถ้าน้องเขาไม่ฟุ้งก็จะดีมากเลยเครื่องโต๊ะเครื่องสำอางมันก็คงจะไม่เละเทะ
โอเคค่ะ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 6:44 นาทีนะคะ ก็แต่งหน้ากันมาประมาณ 6 ชั่วโมงกว่าแล้วเนาะ มาดูกันว่าส่วนไหนหลุดลอกไปบ้าง คิ้วยังอยู่ดีค่ะ ขนตาไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่หลุดด้วย ไม่สมัช แล้วก็ใต้ตาไม่ดำนะคะ ไม่เป็นแพนด้า ลิปสติกหลุดแล้ว ส่วนตัวแป้ง จริงๆ ถ้าซับหน้าระหว่างวันน่ะ ซับหน้าระหว่างวันอะฟ้าว่าน่าจะโอเคกว่านี้ แต่นี่คือฟ้าไม่ได้ซับเลยฟ้าเก็บมาให้ดูเลยว่า โอเค ถ้าเกิดแต่งแบบเนี้ย มันจะแบบทนได้ประมาณกี่ชั่วโมง แก้มก็หลุดหมดแล้ว หลุดหมดแล้วนะคะ อันนี้คือรอยช้ำที่ฟ้าไปฉีด skin booster มายังไม่หาย ก็เริ่มโชว์ออกมาหมดแล้ว มันคงหลุดแหละ
โอเค ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับ Total Look จากเครื่องสำอาง 7-Eleven นะคะ เป็นยังไงเอ่ย ชอบกันไหม ถ้าเกิดใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องฟ้ากันด้วยค่ะสำหรับวิดีโอนี้จบแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย